ก้าวหน้าก้าวหลังนะฮะ
หาคู่นะ
ก้าวหน้าก้าวหลัง
ไปกับอาจารย์นี่อยู่เพิ่นพาไป
ไปใส่
วางบุญกองเข้าเพิ่นนะ
ไป กินบุญวะ
บ่ครับไปบ้านโพคำ แล้วก็ไปทางไอ้ หน้าอันท่าฝรั่งอะนะ
เออ ตรงขามฮะ นี่เจ้าอาวาสก็เจ้าอาวาส ยกแผ่น ศิลาวาง เราก็เป็นคนสร้างภาพ
โอ้มันก็บ่แน่แหล้วคันมาบ่นั้น
เอา ตะวันออกแล้วนะ ตะวันออกแล้วนะวะ
พระธาตุพระเขาอันนั้นมันใส่บ่ได้ อยู่กว่ากันได้มันเต็มแท่นนะนะ พระเขาอันนั้นนะ พระเขาอันสเตนเลสนะ
แผ่นศิลา พระธาตุมาหล้า วัดนาคาเนรมิตบ้านปากทวยน้อยตำบลเวินพระบาทอำเภอ ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมวันจันทร์ที่หกมีนาคมสองห้าหกหกตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ปีเถาะ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานพระครูวนาสกลธรรมวิปัสสนาหลวงปู่ขาวพุทธลักขิโตผู้ดำเนินในการก่อสร้าง
นี่แหละสั้นมันก็สั้นนี่แหละเรื่องนี้ สั้นจะที่เจ้าตั้งไว้นี่
ตลาดใช่ไหม ตลาด
เตรียมตัวไหว้พระพร้อมกันเลยครับกราบ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
จานให้หลวงพ่อแล้วเนี่ย จานจาน จานมาให้เพิ่น
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
นั่นแหละให้ให้หลวงพ่อนะ
สาวกสังโฆ
ให้หลวงพ่อ
สังฆังนามามิ
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
นี่ นะ
นี่ครับ
ติสรเนนะ
ใส่
เดี๋ยวกาเป้าให้ผู้เฒ่า
สห
แสบสี่วัดอยู่ครับ
ปัญจ ศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่บ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาธิ
สัพพทุกขา
เพิ่นบอกว่ามาใจเลยบ่เอาใส่ไม้เลยว่ะ
สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโลกาวินาศายะ
เอ้ามึงเอาโลคะก่อนแล้วมันเอาสิเอาหยังมาทาย
ติดตาม
โอ้เทเทวดาจนหายเลยวะ
มึงเอาบ่ถึกแล้วเด้เอ้ย
ถ้าว่าลงไปลงมาเลยผมก็เตะแจกขังลง ไปให้ต้อยผม
ว่า
สมันตาจักวาเรสุอัตระคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสัคขโมคตังสัคเคกาเมชรูเปคิริสิขรตเตจันจริเกวิมาเน เทเปรันเทจะคาเมตรุณคาเนเคหวทุมเมเคเต โตมจยันโตเทวะชรธราวิสเมยกขันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวัตนังสาธวเม
ไม่แข้งเนาะ ขนาดไม่แข้งแล้วนะ
สุนันโต
ไปคอโดน
ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา
เกิดเนาะ อืม นั่นแหละ สร้างไว้เนาะบ่จำเป็นดอกคนเฮาว่าสิเฒ่าสิหนุ่ม เอ่อสร้างได้หมดแต่นั่นเนาะเนาะ สร้างไว้ อืม ซอยกันเอ็ดเด้อเนาะเด้อเฮาก็ได้ มาคนหินคนทรายมาก่ออิฐก่อปูนซอยเพิ่น เฮาก็ได้พละอานิสงส์ของเขา เนาะปรารถนาเอาอธิษฐานเอาบุญเฮาได้สร้าง เสริมบารมีเพิ่นว่าถ้าเป็นบุคคนที่ยังเป็นฆราวาสเป็นพระภิกษุสงฆ์ทรงสามเณรก็ จะได้เป็นผู้นำคนเป็นยังน้อยได้ผู้นำเป็นผู้นำตัวหัวดำได้ดิ ออกอานิสงส์การสร้างพระธาตุ อ่าเฮ็ดอีหยังก็สิเจริญรุ่งเรืองบ่ใช่ก็มีแต่คนคบค้าสมาคมหาเท่านั้น อ่าสังเกตบ่แม่นก็ประเด็นที่สร้างปั๊บมีคนถาม ครูบาเจ้าอีหยังอยู่วัดเจ้าแล้วเขาถามดีๆตัว นั่นแหละ เออนั่นแหละเอ็ดโลด เออ เนาะพอนั้นนำที่ เลาะนี่ก็ผมมีวัดเตเรไปบอกสมัยใหม่นี่ เนาะเอปธามีแต่ธาตุเส้นกระดูกอะไรที่กำแพงวัดน่ะหลายโพด เนาะเอ็ดไว้โลดเนาะไป เนาะ ไปภายหน้าคนกายมากก็สิมากราบนี่แหละ เนาะ เฮาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ บรรจุหนังสือธรรมไว้ ผู้ใดมีเครื่องคำของคูณขุดขอน้องง่าแก้วหมดตันจะราคาต้นตัวอินกัน เอามาบรรจุใส่เด้อไม่ออกเด้อ
มีหยังตดไปอิน
อืม
ตดไปอิน
มี
บ่ยากแล้วบ่อยากเฒ่าไป อย่าคิดว่ามันเฒ่าแล้วก็แล้วตัวนั้น คิดว่ามันนุ่มอยู่ตลอดมันก็นุ่มตลอด การคิดว่ามันเฒ่ามันก็เฒ่าอยู่หันแล้ว อืมก็คิดว่าสามสิบปีก็สามสิบปีอยู่หัน การคิดว่าร้อยปีก็ร้อยปีคิดว่า ห้าสิบหกปีก็ห้าสิบหกปี อืม ข่อยนี่บ่ได้ที่เฒ่าได้หรอกบ่ ข่อยนี่ยังบ่ทันเฒ่าแล้วก็สารภาพซื่อๆตายข่อยก็บ่ตายจอบเบิ่งเด้อบ่เชื่อ เป็นหยังข่อยบ่ตาย ข่อยบ่ตายเด้ อ่า ส่วนมากมีแต่มรณภาพแต่ผ่านเนาะ บ่ค่อยตายเนาะเด่นเนาะ อืม นั่นแหละมีแต่ไม่ออกแล้วพอออกแล้วตาย แล้วก็นั่นแหละพากันเอ็ดเอาเนาะ เฒ่าบ่เฒ่าก็ใจเฮานุ่มก็พอ เออ ก็สร้างมันเนาะ จองผ่าผู้ประเด็นไว้เนาะ อยากให้มันหลุดอ่าคำหลุดก็เบิ่งจับเจอนะสิบเอ็ดสิบสอง
บ่ยากเลย เอามาให้น้ำอ้างแล้วก็เฮิดเบิดมือมือแล้ว
เออ เคยอยู่บนมือแล้วบ่
เฮิดเบิดมือ
หาซุ่มนุ่มๆเอามาอ้างเอา
คันบ่เห็นก็
อืม บ่ยากแล้ว
บ่มีแห้งนะ
ไปหา
เห็นแล้วนี่โอ้ย
ไปหาเก็บไข่แรกมาหอยไว้ตัว ไม่ตัวเลย จะไปหาไข่แรกมาหอยไว้ยอดถาดเด้อ อืม
หามาหอยไว้ด้วย
เออมาคืมกัน แต่สิบวันไปกิตเวียนวันสิบวันไปมา
โอ้ยบ่ได้ไปขน้อยเศร้าแล้วสักแงก
บ่เศร้าแล้ว เศร้า ให้สมอื่นไปแทน
เศร้าเป็นรถไปจากเป็นขน้อยมาว่าคู่มือถามผู้บาเด่นรถ
บ่ ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่เนี่ยเขาสร้างไว้
ได้แล้วแนวสั่งไว้จักสิสั่งน้ำไผ่อย่างนี้
เนี่ยบอก บอกน้ำผีบ้าแล้วว่าพักไปก็มาจากที่สั่งน้ำไผ่
คำสั่งตอนเช้าเรายันบ่ทันผู้บา
บ่
คำสั่งเพชรละสิทันไปตลาดนัดก็ได้ให้ลูก
เออคนละมื้อว่าอย่างมื้ออื่น
มื้อวันจันทร์บ่อื้อตลาดลาว
ที่ไปสัตว์เช้ามื้ออื่น
เออมื้อไล่ค่าลูกเคยไปโลดให้เงินเป็นพัน
เออไปโลด
บ่ได้ยากต้มลงไปผักหอมซอยเข้าไป
บ่แม่นได้สั่งไปแล้วจักคนที่สั่ง
ได้ประทานประสบประกอบ
ไปมันต้องได้ครูบา
ภาษาจากสุดยอดเลย
คันว่ากำลังคือที่ว่าหมดแล้วสิได้กินละเฮา
ชื่อครับ
เออ
ต้มงัว
เด้อโน้ตแม่เอิ้นน้อย
ต้ม ต้มงัวน้อย
อันนี้มันบ่แม่นผีบ้าผีบ้าผีบ้าอย่างนี้จักสะสะอาด
เอออันนี้บ้ากระเทินมันจักไปสิบไปเช้า
ต้มงัวน้อย
บ้ากระเทินบ้ากระเทิน
น้องงัวน้องงัว
กระเทิน
บ้ากระเทิน
บ้าลงวัดลงว่า
เป็นยังว่าบ้ากระเทินหากจะไปเถียงมันได้ผีบ้าคืนมันขาดคนบอกว่าเป็นโทษได้ผีบ้า
อยากใส่หมูกระถวายครูบาบ่ได้ว่าสิให้มาซื้อไรโลนึงแปดสิบบาท
ใคร
บ่แม่นปลาหันเซินจะได้กินค่ะ
เออ
แม่นของเราพวกนี้
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้กินไปถามโลดกินน่ะซื้อเอาลูกหลานก็ได้
สุดยอดใครก็ผีบ้าเลยเว้ย
ถามดู